อ้ายล้มลูกลุกขึ้นลุกขึ้นค่อยๆช้าๆโอ้โห มานี่ครับมานี่ขึ้นนี่แล้วมาขึ้นตรงนี้ล้อมล้อม ทำไมชอบไปตรงนู้นนะมานี่แล้ว มานี่ก่อนมาหาแม่ก่อนเร็วเนี่ยจะผอมก็ตอนนี้แหละ วิ่งไม่ทันแล้วจับไม่ทันแล้วเจ้าคุณ ไปโน่นเลย เร็วไปหน้าบ้านเราเลยเดี๋ยวแม่แนนออกมาไม่เจอนะ บ่นอะไรนะ เดินดูทางด้วยเดินดูทางด้วย โอ้โหเหมือนคนเมาตลอดเวลา ครับ